ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ในหัวข้อ สงครามสั่งสอน มีคนตั้งข้อสังเกตว่า ผมโพสต์ถึงพรรคประชาชนทุกวัน บางวันสองโพสต์ มีนัยยะอะไรแอบแฝง อย่าได้แปลกใจ เพราะนี่คือการสั่งสอนพรรคประชาชน มันเป็นเรื่องอะไรของผมที่ต้องไปสั่งสอน ผมเก่งอะไรนักหนา นั่นเพราะมีบรรดาอาจารย์นักวิชาเกิน แบกส้มไว้เต็มสมอง โดยไม่มีความเข้าใจในโลกการเมืองจริง สาเหตุของผมง่ายๆ ชัดเจน เพราะพรรคประชาชนกำลังหลงระเริงกับคะแนนครั้งที่แล้ว ที่บวมขึ้นด้วยกระแสมีลุงไม่มีเราทำให้พรรคประชาชนที่ผมเลือกมากับมือได้เปลี่ยนจุดยืน ไม่ว่าผู้ช่วยหาเสียงบรรดาศักดิ์อย่างธนาธรที่ท่องคาถาว่า ทุกคนในพรรคเท่าเทียม เราไม่เทา ไทยเท่าทัน แต่เกิดอาการพลิกลิ้นอยู่หลายรอบ และรอบสำคัญคือ เอาคะแนน 14.4 ล้านเสียงที่ประชาชนมอบให้ไปบรรณาการเส้นพรรคภูมิใจไทย จนทำให้เติบโตเป็นพรรคอันดับหนึ่งอย่างทุกวันนี้ เบื้องหลังของดีลลับที่ยันว่าไม่มี เพียงแค่ต้องการแก้รัฐธรรมนูญเท่านั้น ดันเป็นธนาธรคนเดิมไปดีลกับอนุทินเอง คนเดียวกับที่ไปดีลทักษิณที่ฮ่องกงก่อนการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยคราวที่แล้ว เมื่อพรรคส้มเป็นการเมืองใหม่ที่จะรื้อการเมืองเก่า สร้างชุดความเชื่อ เสนอทิศทางใหม่ในการบริหารประเทศด้วยมืออาชีพ และการปฏิรูประบบอย่างถอนรากถอนโคนออกจากวังวนการเมืองเก่า แต่การเปลี่ยนแปลงต้องเป็นไปด้วยวิธีการที่ประนีประนอม เพื่อไม่ให้สังคมเกิดความแตกแยกครั้งแล้วครั้งเล่า ชูวิทย์ก็เป็นราษฎรใหม่ ที่จะรื้อการเมืองที่นำเอาเรื่องล่อแหลมต่อศรัทธาของคน แบ่งแยกความคิด แบ่งชนชั้นให้คนเชื่อ สร้างความแตกแยกบาดลึกแก่สังคม และพรรคการเมืองนั้นคือพรรคประชาชน ราษฎรใหม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์พรรคการเมืองได้อย่างเสรี มีเหตุผล และต่อต้านอย่างแข็งขันเมื่อไม่เห็นด้วยกับนโยบายต่างๆ รวมถึงการนำบ้านเมืองไปในทิศทางสุ่มเสี่ยง อย่างเช่นในครั้งก่อน เมื่อการเลือกตั้งปี 2566 ที่ผมต่อต้านกัญชาเสรีของพรรคภูมิใจไทย ผมต่อสู้ด้วยตัวคนเดียวในฐานะราษฎร จนถูกพรรคภูมิใจไทยฟ้องนับ10คดี ผมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ผลออกมายกฟ้องทุกคดี เพราะศาลเห็นว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์อย่างชอบธรรมตามสิทธิที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ แต่พรรคประชาชนกลับนำคะแนนที่ราษฎรโหวตให้ไปยกให้พรรคภูมิใจไทยด้วยข้อเสนอสุดประหลาด ให้เป็นรัฐบาลเสียงน้อย และตัวเองยอมไปเป็นฝ่ายข้าง ฝ่ายค้ำ ความหลงผิดนี้เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่จำต้องถูกลงโทษโดยราษฎรที่เคยให้คะแนน การสั่งสอนพรรคประชาชนที่บอกว่าเป็นการเมืองใหม่ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องชอบหรือเชียร์การเมืองเก่า แต่เราเบื่อราษฎรเก่าที่หลงมัวเมากับทุกพรรคการเมืองทั้งใหม่และเก่า ที่อ้างว่าทำเพื่อประเทศชาติ ยึดมั่นถือมั่นเพียงภาพลวงตาของนักการเมืองคนใดคนหนึ่งพรรคใดพรรคหนึ่งอย่างหัวปักหัวปำไร้เหตุผลไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่างแท้จริง พรรคทำผิดพลาดแล้วกลับมาขอโอกาสซ้ำๆอีกด้วยนโยบายใหม่ อันจะทำให้พรรคหลงกับอำนาจที่ราษฎรมอบให้ทุกครั้ง ด้วยโอกาสของราษฎรเพียงแค่หนึ่งครั้งในวันเลือกตั้งเท่านั้น หลังจากนั้นพรรคการเมืองจะทำอย่างไรกับราษฎรก็ได้ ผมจึงขอใช้โอกาสนี้เปิดการสั่งสอนพรรคประชาชนในการเลือกตั้งครั้งนี้ เช่นเดียวกับพรรคภูมิใจไทยในครั้งที่แล้ว เราไม่ได้เป็นศัตรูทางการเมือง และไม่สนับสนุนอย่างไม่ลืมหูลืมตา เพราะไม่ได้เป็นนักการเมือง หรือมีแรงปรารถนาทางการเมืองในอนาคต ราษฎรทั้งหลายจะเลือกพรรคใดนับเป็นสิทธิ์ของท่าน มีถึง 50 พรรคในการแข่งขันหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ และผมจะไม่ชี้นำ หากพรรคประชาชนได้พิสูจน์ปรับปรุงตัวในครั้งหน้า ไม่ว่าจะได้เป็นฝ่ายรัฐบาล หรือฝ่ายค้านในการนำความเชื่อมั่นกลับมาสู่ราษฎร พวกเราอาจจะกลับมาโหวตให้ท่านอีกก็ได้ แต่ในครั้งนี้ต้องให้ท่านได้รับการลงโทษจากการทำงานการเมืองที่ผิดพลาดของตัวพวกท่านเองก่อน เพราะทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง พวกท่านก็หันมาหาเรา เพื่อให้ลงคะแนนสนับสนุนด้วยการหาเสียงที่ฉาบฉวย หากราษฎรไม่เข้มแข็ง ไม่รู้เท่าทัน ไม่ร่วมมือกัน จะถูกนักการเมืองหลอกใช้เรื่อยไป ไม่ว่านักการเมืองเก่าใหม่สีเทาทั้งหลาย เราเป็นคนสุดท้ายในห่วงโซ่การเมือง ที่ต้องรับชะตากรรมต่อการลงคะแนนให้พรรคการเมืองเพียงครั้งเดียว ดังนั้นไม่ว่าการตัดสินใจใด ๆ ของพรรคการเมือง จะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำนั้นอย่างจริงใจ และระวังตัวไม่ทำตามอำเภอใจอีกต่อไป ผมในฐานะราษฎรใหม่ จะรณรงค์สุดความสามารถเพื่อสั่งสอนบทเรียนนี้ให้กับพรรคประชาชนในการเลือกตั้งครั้งนี้